สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นวกรรมะซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer69 ตรงนี้ครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่1ไม่แน่ใจนะ วันนี้วันที่3แล้วอะโอเคงั้นเลื่อนให้ถึงวันที่5นะครับ4 3 4 5นะครับก็รีบ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ในช่วงนี้ก็จะได้ราคาพิเศษครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม 2566 ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด3ดวงได้แก่ดาวพุธดาวเกตดาวอาทิตย์นะครับซึ่งจะย้ายราศีตามนี้แต่มีนัยสำคัญคือดาวพุธย้ายราศี2รอบครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการ พยากรณ์กลางเดือนหรือเขาเรียกว่า EP ที่2นะครับก็คือกลางเดือนคือดาวอาทิตย์เป็นตัวกำหนดนะครับอาทิตย์พุธแล้วก็ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เนาะ3ดวงนี้ที่เราจะพยากรณ์ในคลิปนี้ครับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภอยู่จากด้านล่างและลัคนาพฤษภอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับเข้าเป็นทางเหนือนิดๆเนี่ยนะครับมีดาวมฤตยูกุมรักต่อจากนี้ไป7ปีนะครับเดี๋ยวเราทำความเข้าใจกับมฤตยูนิดนึงนะครับไปเร็วๆเนาะมฤตยูคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดังนั้นเนี่ยคนลัคนาพฤษภราศีพฤษภควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับในรูปแบบอะไรก็ได้นะครับแต่ส่วนมากจะต้องเปลี่ยนแปลงที่ทัศนคติความคิดแล้วก็ตัวตนนะครับเพราะมฤตยูเนี่ยมันหมายถึงอาเพศดังนั้นเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยอยากทายคำว่าอาเพศเท่าไหร่แต่มันหมายถึงเรื่องเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันแล้วกันเนาะครับอย่างเช่น เป็นโรคเหมือนผมเนี่ยผมก็เกิดราศีพฤษภเห็นไหมครับผมเป็นโรคชนิดไทรอยด์เป็นพิษนะครับหรือเขาเรียกว่าไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเกิดลัคนาเกิดราศีพฤษภไม่ใช่ลัคนาเกิดราศีพฤษภนะครับแต่ลัคนาอื่นนะดังนั้นเนี่ย ทำให้ผมก็ป่วยจริงๆนะครับเพราะมันเกิดขึ้นกับตัวตนเพราะเราถอยหลังไปนิดนึงตรงที่ว่าดาวมฤตยูในราศีเมษเนี่ย7ปีถูกไหมครับผมยังจำไม่ได้เลยว่ามันย้าย มาที่ราศีเมษเมื่อไหร่แต่จำได้ว่าแค่มฤตยูในราศีมีนเนี่ย มันเจออาเพศคือสึนามิครับเพราะว่าราศีมีนเป็นราศีทะเล นะครับเป็นราศีธาตุน้ำปลายธาตุมันไม่ได้เกิดในกรกฎหรือในพิจิกนะครับแต่มันเกิดในมีนเพราะมันเป็นธาตุน้ำทะเลนะครับส่วนเมษก็หมายถึงโควิดนะครับ มันย้ายตอนที่มีเหตุระเบิดตอนที่ดาวมฤตยูเสิร์ชเข้ามาราศีเมษน่ะตอนนั้นเนี่ยเป็นเขาวางระเบิดที่พระพรหมครับที่แบบว่า ต้องบูรณะสังขรณ์กันเนี่ยนะครับก็คือตอนนั้นแหละครับก็คือมฤตยูเนี่ยเข้ามาในราศีเมษแต่ว่าถอยหลังด้วยนะแล้วค่อยเข้าไปถาวรแล้วก็ยาวมา7ปีถึง เมื่อมีนาคมที่ผ่านมาเองครับ66เนี่ยนะครับดังนั้นมฤตยูเนี่ยถอยหน้าถอยหลังในราศีพฤษภสักพักหนึ่งแล้วถูกไหมครับคราวนี้เดินหน้าอย่างเต็มที่7ปีมาแล้วนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมดังนั้นเนี่ย ก็ให้เปลี่ยนแปลงที่ตัวตนนะครับพยายามคืออย่างนี้ดาว อาจารย์ลักษณ์เคยพูดไว้ว่าดาวราหูเนี่ยถ้ากลุ่มรักใครจะน้ำหนักพลิก อ้วนเป็นผอมผอมเป็นอ้วนนะครับมฤตยูเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงอย่างผมตามจริงผมเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ ผอมอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้ผอมมากจนแบบเหลือแต่กระดูกแบบนี้คือผอมระยะสุดท้ายเหมือนกันนะพอเป็นโรคปุ๊บโอ้โห ผอมกระดูกโผล่เลยทีนี้นะครับ ทุกซี่เห็นหมดเลยนะโครงซี่โครงเนี่ยนะครับนั่นแหละก็คือการเปลี่ยนแปลงทางตัวตนเฮเลียงครับแต่มันหมายถึงได้หลายอย่างมากเลยอุบัติการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียพ่อแม่ได้นะครับจะเป็นการที่แบบสูญเสียวงศาคณาญาติของเราก็ได้บางทีอาจจะไม่ใช่พ่อแม่บางทีอาจจะไม่ใช่รอบนี้นะครับแต่หมายถึงว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับแต่ว่า ให้แนะนำว่าเป็นที่ตัวตนมากกว่า นะครับเป็นที่ตัวตนเรามากกว่าหมายถึงความคิดจะสับสนลังเลหมุนวนอยู่เป็นเลขศูนย์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเลขศูนย์ที่เราเห็นเนี่ยมันจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางความคิดแต่ก่อนเราไม่เคยเป็นคนแบบนี้แต่พอมฤตยูมา7ปีปุ๊บคุณจะเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งนะครับแต่จะเป็นร้ายหรือดีเราบอกไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีพื้นดวงอ่ะไปไหนอีกแล้ว นะครับไม่มีพื้นดวงนะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปทางไหนก็ปรึกษาดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรโมชั่นนะเนาะโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวอาทิตย์นะครับที่จะย้ายดวงแรกในกลางเดือนกรกฎาคม 2566 จำไว้นะครับกลางเดือนนะ อาทิตย์เข้าสู่ราศีกรกฎวันที่17กรกฎาคม66นี่ขนาดกลางเดือนนี้เนี่ย ยังตั้ง17เนี่ยผมจะเท้าความนิดนึงตรงที่ว่าอาทิตย์เนี่ย เขาจะย้ายวันที่14 15 16 17นะครับในแต่ละเดือนไม่เหมือนกันเพราะอันโตนาทีเขาอันโตนาทีหมายถึงความกว้างของราศีไม่เท่ากันนะครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเมษกับพฤษภนะบางที่แคบๆหน่อยผมไม่แน่ใจนะจำไม่ค่อยได้แต่จำได้แค่กันกับ ตุลเนี่ยเท่ากัน ไม่แน่ใจน่าจะ120หรือเปล่านะครับก็หมายถึงว่ากว้างที่สุดนะครับสองราศีเป็นราศีที่กว้างที่สุด นอกนั้นก็จะลดลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่น110อย่างเงี้ยก็มีพวกราศีมีนเนี่ยกว้างนะครับ ราศี มิถุนมั้งไม่แน่ใจแต่ว่ามิถุนน่าจะแคบมั้งประมาณนี้นะครับก็คือรู้แต่ว่ามากที่สุดก็คือนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคทีนี้ แปลกเนาะจำราศีของตัวเองไม่ได้ โอเคทีนี้ดาวอาทิตย์นะครับย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ย17คือน้อยสุดนะส่วนมากจะย้ายไปที่15กับ16ครับ น้อยสุดคือ14กับ17นะครับทีนี้17เข้าสู่ราศีกรกฎภพสหชะมาถึงสังคมเพื่อนนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรเราทำความเข้าใจนิดนึงตรงที่ว่ามหาจักรแปลว่าบุกบ่าฝ่าฟันแต่วงเล็บสำเร็จให้นะหมายถึงว่าต้นร้ายไปดีต้นร้ายหมายถึงต้องวิ่งเต้นเหนื่อยครับ แล้วก็ ข้อดีก็คือได้รับผลสำเร็จนะครับกลายเป็นว่าโอเค อย่างน้อยบุกบ่าฝ่าฟันแล้วได้ผลที่ดีก็ยังดี ผมบอกไว้เลยนะว่าดวงผมเนี่ยแย่ที่สุดไม่ใช่แย่ที่สุดหมายถึงว่าแย่มากๆอ่ะเพราะว่าตัวผมเองอ่ะเคยหลายครั้งที่ขยันมากก็แล้ว ทำให้ดีที่สุดก็แล้วเรียนรู้ก็แล้ว ลงมือทำวิริยะอุตสาหะก็แล้วก็ไม่ได้รับผลที่ดีแต่มันไม่ใช่ทุกครั้งแต่หมายถึงว่า มันแทบจะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ คือแบบ มันไม่ค่อยได้ผลที่ดีอะขนาดเราทำเต็มที่แล้วทำแบบที่เขาบอกว่าทำพยายามทำดีที่สุดหรือยังทำแล้วครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยผมเปิด3ช่องแต่รายได้ไม่ได้จะมากเท่ากับ2ช่องแต่ก่อนเลยครับดังนั้นเนี่ยผมใช้พยายามทำ3ช่องแล้วก็เนื้อหาก็อัดแน่นให้เลยแต่หลายคนคงไม่ชอบก็เลยทำให้มันยอดดูน้อยอะไรแบบเนี้ยครับก็ ไม่รู้จะทำยังไงเอาเป็นว่า ตามจริงอ่ะผมก็พูดอย่างเงี้ยแต่ตามจริงแต่ก่อนนั้นน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับทำมาเรื่อยๆตั้งแต่ผมป่วยผมก็เลยทำให้มันใจร้อนมากขึ้นแต่ผมพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วว่า มันไม่ ทำดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเข้าใจไหมครับคือพยายามที่สุดแล้วเพราะว่าการ ที่เราป่วยมันยากนะเหมือนไม่ใช่เหมือนกับคนปกติแล้วแค่เปลี่ยนนิสัยนะครับแต่อันเนี้ยมันมีโรคมาขัดขวางเราด้วยอ่ะเข้าใจปะมันก็เลยยิ่งต้องพยายามคูณ2เข้าไปเลยนะครับโอเคประมาณนี้อย่าจะว่าดราม่าอีก ดาวที่มาจากเจ้าเด่นพันธุพันธุสาชะเป็นมหาจักรเนี่ยมันหมายความว่ามีการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน เรื่องของหลักทรัพย์รถบ้านรถที่ดินอ่ะพูดง่ายบ้านรถที่ดินแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านกันซะส่วนใหญ่เนาะรถไม่ค่อยมีคนขายกันเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็ขายได้นะเพราะว่าพันธุคือรถนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างเนี่ยระวังดีๆเลยคนพฤษภเนี่ยอังคารเสาร์เนี่ยเล็งกันเนี่ย หมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันแล้วพันธุแปลว่ารถดังนั้นเนี่ยระวัง นะครับระวังการขับขี่รถอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วอย่า ใครแซงหน้าใจเย็นๆล่มๆเข้าไว้นะครับแค่ด่ามันไปในรถก็พอไม่ต้องไม่คือถ้าอยากระบายให้ระบายแค่ว่าด่ามันเฉยๆแต่อย่าไปแซงมันคืนเพราะไม่งั้นคุณจะเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับโอเคถึงจริงอยู่ว่าดาวพุธศุกร์มันเป็นดาวคู่ที่มันเป็นธาตุน้ำและหมายถึงดาวศุภเคราะห์ด้วยเมื่อเข้าถึงจะทำให้เหตุการณ์นั้นเบาลงแต่มันก็ยังต้องเกิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยระวังดีๆคือพูดง่ายๆว่าไม่ถึงกับตายหรอกนะแต่ว่ามันก็คือต้องระวังอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังดีๆนะไม่ใช่ว่าเราไม่ตายไม่เสียชีวิตก็ ช่างมันเถอะอย่างเงี้ยไม่เอานะครับเพราะว่าไม่งั้นคุณจะต้องถ้าเป็นแขนขาหักเดินไม่สะดวกมันก็ไม่โอเคถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่าเสี่ยงนะครับเพราะอังคารแปลว่าใจร้อนหุนหันพลันแล่นนะครับแต่ดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงการที่ เขาเรียกว่ามันทุกข์อะครับ ประมาณนี้ดังนั้นอย่าทุกข์จากการใช้ความเร็วนะต้องระวัง เดี๋ยวดาวอาทิตย์ลงมานี้ยิ่งร้ายเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ร้ายเท่าไหร่นะพออาทิตย์เข้ามาปุ๊บโอ้โห เนี่ย โอเคดาวอาทิตย์อาจจะมาไม่ทันก็ได้ถือว่าโชคดีมากถ้ามาไม่ทันนะต้องดูเดือนหน้าครับเดือนมิถุนายนถ้าเผื่อมัน ไม่ทันเนี่ยดีแต่ถ้าทันเนี่ยโอ้โหอาทิตย์อังคารเล็งเสาร์เนี่ย สุดๆไปเลยครับร้ายที่สุดแล้วนะบอกเลยเพราะอาทิตย์อังคารแตกหักอุบัติเหตุ ผ่าตัดนะครับเล็งเสาความหมายคล้ายกันเลยครับแตกแยกแตกหักปะทะอุบัติเหตุเหมือนกันเลยครับ ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยพันธุคนราศีพฤษภต้องระวังที่สุดเพราะมันเป็นพันธุนะครับ ดังนั้นแล้วก็ อ่ะพิจิกกับพฤษภเนี่ยเล็งกันเนี่ยต้องระวังเพราะว่ามันเป็นพันธุเหมือนกันเข้าใจไหมครับเพราะว่าคนพิจิกจะได้พันธุเป็นดาวเสาร์เล็งกับดาวอังคารนะครับโอเคดังนั้นเนี่ยระมัดระวังดีๆ ใช้สติให้รอบคอบดาวพุธเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่23กรกฎาคม66ค่อนปลายเดือนเนาะ ดาวพุธลงมาที่ราศีพันธุตอนแรกช่วงแรกๆอ่ะอยู่ที่ราศีกรกฎก่อนนะครับแต่ผมพยากรณ์ไปแล้วนะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับต้นเดือนอันนี้ลงมาปุ๊บเนี่ยดาวพุธได้3ตำแหน่งถือว่าดีมากดาวพุธมาช่วยนะครับดาวพุธได้ตำแหน่งอุจจาวิราชแปลว่ามีน้ำหนักในคำพูดดาวพุธแปลว่าปากแปลว่าคำพูดแปลว่าการกินนะครับหรือการเอกสารสัญญาหรือการเข้าสังคมได้ด้วยนะครับดาวพุธมีน้ำหนักในคำพูดดาวพุธได้ตำแหน่งอุจจาวิราช3ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งสูงสุดเขาเรียกว่าอุดนะครับอุดแปลว่ามากดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีพื้นดวงอ่ะจะเป็นคนที่มีวาสนามีบารมีมาแต่เกิด เพราะว่าอุดเนี่ยแสดงผลแล้วนะครับหมายถึงว่าเป็นคนที่มีหน้าตาที่ อาจจะแบบ ดูน่าเกรงขามหรืออาจจะดูดีมีนิสัยดีอะไรอย่างคนมองเหมือนผมอ่ะเป็นคนที่เวลาผู้ใหญ่เจอครับผู้ใหญ่จะรักใคร่เอ็นดูโดยไม่ดูหมายถึงว่าตัวเราไม่ได้ทำอะไรเลยครับแค่ยกมือสวัสดีเขาแค่นั้นเองครับเขาก็จะแบบเหมือนกับ พูดดีอ่อนหวานอะไรกับเราทุกอย่างเลยครับคือแบบ เราอาจจะมีน้ำเมตตาตรงนั้นก็ได้นะครับเนี่ยก็คล้ายๆกันเพราะว่ามีคู่เสน่ห์อยู่นะครับพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำนี่ครับ ดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงการ เซ็นสัญญาแล้วดีมากกว่ามีคนแบบ มาดูอย่างน้อยมาดูนะครับจะเอาไม่เอาก็ว่าไปเพราะว่ามันเล็งเสามันอาจจะได้ยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่คนจะเข้ามาดูและมันแก้ได้เดือนนี้แก้ได้ก็คือมีมหาจักร2ตัวดาวพุธเป็นมหาจักรแปลว่าการวิ่งเต้นนะครับวิ่งเต้นหรือคำว่าเหนื่อยในคำพูดเขาเรียกเมื่อยปากครับเพราะมันต้องพูดเยอะมากมายนะครับอย่าคิดลึกนะ แล้วก็ดาวพุธยังหมายถึงตำแหน่ง ราชาโชคแปลว่าพูดแล้วคนช่วยดังนั้นเนี่ยขอร้องขอโทษครับถ้าเผื่อคุณไม่ พูดแล้วไม่ได้ผลให้เราขอร้องนะครับอาจจะเป็นผลก็ได้เพราะพี่ผมมีดาวพุธเป็นมหาจักรเนี่ยขายของเก่งมากนะครับเพราะว่ากงสีของผมเนี่ยเป็นการค้านะทีนี้พี่ผมเนี่ยขายอะไรคนก็เอาครับ ขายอะไรเขาก็เชื่อกันมีถามว่าไม่เอามีไหมมีแต่ว่าส่วนน้อยครับส่วนใหญ่คือแบบ คือเขาจะมาชมตอนที่ไม่อยู่ครับก็จะชมแม่แล้วแม่ก็มาเล่าให้ฟังว่า ผมมีบ้างพี่มีบ้างเนี่ยครับก็ว่าเอาใจใส่ลูกค้าดีนู่นนี่นั่นพูดจาดีอะไรเงี้ยครับก็คือพวกนี้อวยมาเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่หมายถึงว่าเขา ผู้ใหญ่เขาก็เอ็นดูอะครับอะไรประมาณเนี้ยในเมื่อเราช่วยเหลือสนับสนุนเขาดี แนะนำเขาดีในสินค้านั้นอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยแบบมาชมมา feedback ทีหลัง ประมาณนี้นะครับเขามีศิลปะในการพูดเนี่ยพี่ผมเนี่ยเห็นไหมครับประมาณนี้แต่จริงผมก็ได้รับคำชมนะแต่ว่า พี่ผมจะมากกว่าเพราะพี่ผมกล้าแสดงออกแต่ว่าตัวผมเองไม่ค่อยเพราะผมไม่ค่อยชอบคนมากเท่าไหร่คือขายของไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่าก็ยังมีความเก่งเขินอายอยู่บ้างนะครับแต่ตอนยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก่อนนี้แบบไม่กล้าขายของเลยเพราะว่ารู้สึกอายมากเวลาจะต้องไปคุยกับลูกค้าจะต้องขายของให้ลูกค้าแค่หยิบ จ่ายเงินเนี่ยผมยังไม่กล้าเลยแต่ก่อนเนี่ยนะครับเป็นคนขี้อายมากแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ชอบคนเท่าไหร่อยู่ดีทีนี้เนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังการที่ผมอธิบายหมายถึงการยกตัวอย่างไม่ได้หมายถึงผมพูดเรื่อยเจื่อยนะครับ12 นาทีแล้วหมดเวลานะครับโอเคเดือนนี้อย่าคาดหวังเพราะพุธ ศุกร์เล็งกับเสาร์แปลว่าผิดหวังดังนั้นพุธเล็งกับเสาร์จึงหมายถึงการวางโครงการวางแผนก่อนจะทำอะไรแล้วทุกอย่างจะเป็นไปตาม การคาดหมายและไม่ต้องคือหมายว่าวางแผนไว้ให้ดีแล้วกันแล้วไม่ต้องคาดหวังเดี๋ยวมันจะผลดีที่ดีเองนั่นแหละครับแต่ถ้าคุณไม่วางแผนก็จบครับบอกเลยว่าเดือนนี้มันเหนื่อยแต่มันก็ดีในบั้นปลายหมายถึงว่าดีในการบุกบ่าฝ่าฟันไปแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ